เรา
Unfaithful man,
เราเห็นความแตกต่างระหว่างคนที่สัตย์ซื่อกับคนที่ไม่สัตย์ซื่อไหม
there is a waiting, waiting, waiting.
อ๋อ นั่นคือการรอคอย
Faithful, faithful man wait until the last minute.
คนที่สัตย์ซื่อรอจนกระทั่งวินาทีสุดท้าย
But unfaithful man
แต่คนที่ไม่สัตย์ ซื่อ
cannot wait at the last minute.
ไม่รอ
พระเจ้าประทานพระบุตรที่รักดังดวงใจ
Hours to transit
เพราะว่ามีแปดชั่วโมงที่จะเปลี่ยนเครื่องนะ
another flight. And uh, when I landed uh, in the Incheon Airport,
เมื่อเครื่องลงที่อินชอน
my wife sent a text message.
ภรรยาก็ส่งข้อความมาหา
My disciple wants to treat you, buy a food.
กับพระองค์
Yeah, oh, disciple.
ก็คือ น้องเลี้ยงของอาจารย์ยุนเนี่ยอยากจะเลี้ยงอาหาร
Uh, I was so hungry because I didn't eat, I couldn't eat in the train.
เพราะ ว่าณเวลานั้นคือหิวมากแล้วก็กินไม่ได้อะนะ
So I went to meet uh, my wife's disciple.
ก็เลยไปเยี่ยมไปหาภรรยาแล้วก็ไปเจอน้องเลี้ยงของ เขา
And uh, she bought uh, lunch
ความรักี้ที่ได้จากพระองค์
price of one
พระเจ้ารักคนอี
dollars.
สาน
I couldn't eat that lunch.
ก็ยังกินข้าวเที่ยงไม่ได้นะ
บอกให้ยี่สิบสองล้านคน
Why this disciple give me that money?
ทำไม
Why this disciple buy this food?
ทำไมไม่ให้สามพันกับผมทำไมต้องซื้ออาหารเที่ยง ด้วย
I had only two dollars in my pocket.
เขามีแค่สามดอลลาร์เองอะ
Oh, so disappointed.
โอ้ผิดหวังมากเลย
And then uh, this disciple, after, after lunch, this, this uh, disciple gave me a small uh, envelope.
เอ่อแล้วก็หลังจากที่กินอาหารเที่ยงนะแล้วก็เขาก็ให้เอ่อซองจดหมาย
And uh, I, I feel like uh, it's, uh, uh, the Korean, Korean money.
เอ่อแล้วรู้สึกว่ามีเงินของเกาหลีเนี่ยนะ
Korean money exchange rate is very low.
แต่ว่าการแลกเปลี่ยนน่ะมันก็มีค่าน้อย นะต่ำ
So I think it feels like around uh, three hundred dollars if I exchange it.
จับจับดู จับจับดูรู้สึกว่าถ้าเปลี่ยนนะก็จะได้มันสามร้อยดอลลาร์
Uh, two hundred dollars, three hundred dollars.
หรือว่าสองร้อยสามร้อยดอลลาร์ประมาณนั้น
Anyway,
อืมยังไงก็แล้วแต่
go back,
ก็กลับไปที่สนามบิน
and I opened the, uh, the envelope
แล้วก็เปิดซองจดหมายนั้น
and uh, to, to the exchange money, two dollars.
เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเงินเนาะ
Then there was all U S dollars.
ทั้งหมดเป็นเงินดอลลาร์หมดเลย
Not Korean dollar.
ไม่ใช่เงินเกาหลีแต่อย่างใด
She gave me what I needed exactly.
ผู้หญิงคนนั้นให้จำนวนเท่ากับที่ผมต้องการเป๊ะเลย
เพราะรักให้เราพี่น้องคริสเตี ย เล่าถึงความรักนี้ที่ได้จากพระองค์ พระเจ้ารักคนอีสานมากมายเราออกไป บอกให้ยี่สิบสองล้านคนได้ยิน พระเจ้ายิ่งใหญ่ รักเรายังไม่สิ้นสุด ให้เราพี่น้องร่วมมือกัน เล่าความรักให้คนอีสานทุกคนได้ยิน ว่าพระเจ้ารักคนไทย